นี่ค่ะหน้าตาประมาณนี้นะคะ นี่ผักชะอมค่ะเราจะมัดไว้หมดเลยนะคะเราจะไม่ เดี๋ยวมันจะ ปนกันเนาะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำอาหารเหนืออีกนะคะ แกงผักปอกกาค่ะ ผักปอกกาตีเมียเนาะ พอดีเห็นน้องพัดเขาแกงก็เลยแค่อยากเนาะ แล้วเมื่อวานไปตลาดก็เลยไปซื้อมานะคะเขามีขายพอดีเนาะ ผักพ่อค้าตีเมียนะคะนี่ค่ะ เราจะทำเป็นมัดๆนะคะแล้วก็ใส่ผักชะอมด้วยค่ะเนาะ ใส่เห็ดหูหนูด้วยค่ะเห็ดหูหนูนี่คนเหนือเรียก เห็ดหูลวะนะ เห็ดหูลวะ เห็ดหูหนูนะคะ แล้วก็แกงใส่ปลาย่างค่ะใส่ปลาย่างนะคะ น้ำพริกของเราก็จะมีพริกสดแดงแล้วก็พริกแห้งนะคะ แล้วก็หอมกระเทียม กะปิปลาร้าผงปรุงรสแล้วก็ผงชูรสเนาะ แกงเราจะใส่ข่าไปนิดหน่อยเนาะดับกลิ่นผักชะอมเนาะ นะคะ ผักป้อกาตีเมียนะคะมีตำนานนะคะผักป้อกาตีเมียนี่นะ แกงเมื่อไหร่ก็ไม่เปื่อยไม่สุกสักทีเนาะ ก็หาว่าเมียแกงไม่สุกเนาะ แกงนานเท่าไหร่ก็มันมันก็จะไม่เปื่อยนะคะผักนี้ ผักพ่อค้าเนี่ยเขาถึงติดว่าติด ใส่ชื่อผักพ่อค้าตีเมียหรือผักพ่อค้าตีเมียนะคะ แกงนานๆมันก็จะไม่เปื่อยนะคะเดี๋ยวมาดูวิธีทำกันนะคะมาแกงกันเลย ใส่น้ำพริกก่อนนะคะ ตำหยาบๆนะคะน้ำพริกอะ ล้างครกก่อนล้างครกก่อน อืม อืม อึ๊บ นี่ปลาย่างเราต้มเรียบร้อยแล้วนะคะแกะเอาแต่เนื้อค่ะ เนาะ แล้วก็เราก็จะใส่น้ำปลาร้าไปก่อนเนาะ ปลาร้านัวๆนะคะ แล้วก็ใส่กะปิเนาะ ใส่กะปิอีกนิดหน่อยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะเดี๋ยว เราจะใส่ผักข้าวกาก่อนเนาะ ใส่ผักเลยนะคะ ผักพ่อค้าตีเมีย ผักชะอมใส่ทีหลังนะคะ เพราะอันนี้มันจะช้าเนาะ ผักพ่อค้านี่มันจะ สุกช้านะคะ ผักชะอมใส่ทีหลัง เห็ดใส่ทีหลัง ใส่ข่าไปเลยนะคะ ข่าค่ะ ใส่เห็ดเลยนะคะ อ่าใส่เห็ด แล้วก็ ปลาย่างค่ะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยร้อนร้อนร้อน อืม เดี๋ยวผักชะอมค่อยใส่ค่ะ แกงเห็ดสักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็ค่อยใส่ เดี๋ยวนี้เราก็จะใส่ผงปรุงรส กับ ผงชูรสไปก่อนนะคะ ผงปรุงรสค่ะ ชูรสค่ะ อ่าเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวค่อยดูต่อนะคะ ตอนใส่ผักชะอมเนาะ ใส่ผักชะอมแล้วนะคะ แกงจะสุกแล้วค่ะ อุ้ยทำไมมัน กดไม่ลงล่ะ ผักมันยาวกว่าหม้อ ผักชะอมใส่นานไม่ได้นะคะ หอมห่วยห่วยหอมห่วยห่วย เดี๋ยวได้กินแล้วค่ะ ปลาทั้งนั้นเลยเนี่ยปลาย่างนี่ แป๊บเดียวได้กินแล้ว ผักชะอมใส่นานก็ไม่อร่อยนะคะ นะคะ สุกแล้วค่ะ แกงผักพ่อค้าตีเมียค่ะสุกเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ ผักชะอมค่ะนะคะ ปิดแก๊สก่อนนะคะเดี๋ยวมาดูใกล้ๆอีกทีนะคะ เครื่องปรุงใส่เรียบร้อยหมดแล้วนะคะ นี่ค่ะหน้าตาประมาณนี้นะคะ นี่ผักชะอมค่ะเราจะมัดไว้หมดเลยนะคะเราจะไม่ เดี๋ยวมันจะปนกันเนาะ อีลุงตุงนางอะไรก็ไม่รู้ นี่เห็ดค่ะ นะคะ ใส่ปลาย่าง นัวๆเลยค่ะ แกงนัวๆนะคะ สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่แหละค่ะ แกงผักพ่อค้าตีเมีย หรือว่าภาษาเหนือเรียกป้อก๊าตี๋เมียนะคะ นะคะ สุกเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ใครยังไม่เคยกินก็ลองซื้อมาทำกินนะคะ ทางภาคเหนือกำลังออกค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่เข้ามารับชมกันค่ะ ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งด้วยนะคะ จะไม่พลาดคลิปอาหารเหนือต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ